วันที่ 3 ของการแข่งขัน WGP1 World Cup 2022 ณ หาดจอมเทียนเมืองพัทยา มีการแข่งขันทั้งหมด 6 รุ่นดังนี้ เริ่มด้วยรุ่นที่สุดมันที่สุดรุ่นหนึ่งของวันนี้ Pro Am Ski Stock ซึ่งตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในรุ่นนี้คือโทมัสเบนโตจากฝรั่งเศส และ 2 พี่น้องธนวิทย์และธนวินโมลี แต่หลังจากการแข่งขันผ่านไป 2 moto ปรากฏว่านันทวัฒน์สิงห์อุไรนักแข่งจากประเทศไทย จากทีม T111 Racing Team ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เข้าที่ 1 ทั้ง 2 moto มี 120 คะแนนเต็ม ส่วนธนวิทย์และธนวินโมลีผลัดกันเข้าเป็นที่ 2 และที่ 3 มีคะแนนรวมกันที่ 101 คะแนนทำให้รุ่นนี้ต้องมาตัดสินแชมป์ใน moto ที่ 3 และ 4 กันต่อไป ส่วนรุ่นที่ทุกคนให้ความสนใจมากที่สุดในวันนี้คือ Pro Am Women Ski Stock เป็นการขับเคี่ยวกันของเหล่า Supergirl ตัวเต็งแชมป์อย่างเอมมาเนลลี่ออร์เดนทัลจากสวีเดน และลูซี่แกสบี้จากสหราชอาณาจักรอดีตแชมป์เก่า WGP1 World Series ปี 2019 ในรุ่นนี้เอสเตลล่า พาเรจจากฝรั่งเศส ลิซ่าคอซินแบตเเกลียจากโมนาโค หลังจากการแข่งขันผ่านไป 2 moto ปรากฏว่าเอมมาเนลลี่ออร์เทนดัลมีคะแนนรวมมาเป็นที่ 1 ที่ 108 คะแนน ตามด้วยเอสเตลล่าพาเรตและร็อกกะคามาตะ นักแข่งม้ามืดจากญี่ปุ่น อยู่ในอันดับที่ 2 และ 3 มีคะแนนรวมที่ 91 และ 90 ต้องมาลุ้นกันต่อในอีก 2 moto สุดท้าย รุ่น Pro Am Ski Light เป็นการขับเคี่ยวกันของนักแข่งจากเอสโตเนีย แมทิอัส เรนัส อดีตดับเบิลแชมป์ WGP1 World Cup และ WGP1 World Series ปี 2019 และนักแข่งจากฝรั่งเศส พอล โทมัส ปรากฏว่าหลังแข่งขันไป 2 moto พอล โทมัสทำผลงานยอดเยี่ยมเข้าที่ 1 ทั้ง 2 moto มี 120 คะแนนเต็ม รุ่น Pro Am Ski 4 Stroke Light ยังเป็นการขับเคี่ยวกันของนักแข่งจากเอสโตเนีย แมทิอัส เรนัส อดีตแชมป์ WGP1 World Cup ปี 2019 ในรุ่นนี้กับนักแข่งจากฝรั่งเศส พอล โทมัส โดยมีนักแข่งจากกัมพูชา อุมมวยซาลี ที่สอดแทรกเข้ามาเพื่อลุ้นแชมป์ ปรากฏว่าหลังแข่งขันไป 2 moto พอล โทมัสทำผลงานยอดเยี่ยมเข้าที่ 1 ทั้ง 2 moto มี 120 คะแนนเต็ม รุ่น Pro Am Runabout Stock วันนี้ทำการแข่งขัน moto ที่ 1 ปรากฏว่ามาทิอัส ไซมาน นักแข่งจากเอสโตเนีย จากทีม BPR Racing Team เอสโตเนีย ขับได้อย่างมั่นใจ ตามด้วยคาลิดอัลโมฮานาดี นักแข่งจากกาตาร์ที่กำลังลุ้นแชมป์ WGP1 World Series ส่วน 2 ตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในรุ่นนี้คือ ทรูส ลินัส ลินเบิร์ก จากสวีเดนตกไปอยู่อันดับที่ 4 และอับดุลลาฟ อัลฟาเดล จากคูเวตตกไปอยู่ในอันดับที่ 9 ยังคงต้องลุ้นแชมป์กันต่อไปใน moto ที่เหลือวันพรุ่งนี้ รุ่น Pro Am Runabout Super Stock คาลีด อามาสมีดจาก UAE และโซชิเกจากฮังการี เป็นตัวเก่งแย่งแชมป์ WGP1 World Series กันในรุ่นนี้ หลังจากทำผลงานกันอย่างสูสีกันที่สนามยุโรป โปแลนด์ และสนามสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าผ่าน moto ที่ 1 ไป โซชิเก้ถือครองความได้เปรียบเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ตามด้วยกตัญญูชมอิ่ม นักแข่งจากประเทศไทยมาเป็นอันดับที่ 2 ส่วนคาลิด อามาสมิธเข้าเป็นอันดับที่ 3 ยังคงต้องลุ้นแชมป์กันต่อใน moto ที่เหลือ ร่วมกันเชียร์และลุ้นว่าใครจะเป็นแชมป์โลก WGP1 World Series 2022 และติดตามการแข่งขัน WGP1 World Cup 2022 เมืองพัทยาประเทศไทย ระหว่างวันที่ 14-18 ธันวาคมนี้ ผ่านการถ่ายทอดสด live streaming แบบ Exclusive เกาะติดทุกสถานการณ์ความมันทุกเสี้ยววินาที ร่วมลุ้นแชมป์ทุกรุ่นทุก moto ผ่านทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel Jet Ski World Grand Prix เท่านั้น